สวัสดีครับ พบกับสเก็ตข่าว ผมนายชินวัฒน์กุวัฒน์และผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่าน พบกับสเก็ตข่าวที่น่าสนใจ เรื่องโลกดาราศาสตร์ เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวาวรรณา
ดิฉันนางสาวรัชนีพรสูงเรือง
สำหรับข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวเกี่ยวกับกาแล็กซี่ในกลุ่มท้องถิ่นค่ะ กาแล็กซี่แมกเจลแลนเล็กนะคะ เป็นกาแล็กซี่ไร้รูปแบบนะคะ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เจ็ดพัน ปีแสง อยู่ห่างจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือกประมาณ สองพัน ปีแสงค่ะ และกาแล็กซี่ต่อไปนะคะ เป็นกาแล็กซี่แมกเจลเลนใหญ่ค่ะ เป็นกาแล็กซี่ไร้รูปแบบมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งแสนขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปีแสงค่ะ อยู่ห่างจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือกประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ปีแสงค่ะ
ต่อมานะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกค่ะ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเป็นกาแล็กซี่ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาในเวลากลางคืนค่ะ ซึ่งสิ่งที่เห็นคือดาวฤกษ์ที่เรียงตัวอยู่ในแนวระนาบในกาแล็กซี่ค่ะ
สำหรับข่าวต่อไปจะเป็นข่าวของน้องนักเรียนที่ถ่ายคลิปน่ารักน่ารักให้ความรู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับประเภทของกาแล็กซี่ กาแล็กซี่จะมีอยู่ สอง ประเภท กาแล็กซี่ไร้รูปแบบและกาแล็กซี่มีรูปร่าง กาแล็กซี่มีรูปร่างจะมีอยู่ สี่ ประเภท ประเภทแรก กาแล็กซี่รี ประเภทที่ สอง กาแล็กซี่เลน ประเภทที่ สาม กาแล็กซี่กังหัน และประเภทที่ สี่ กาแล็กซี่กังหันแบบมีขา ขอบคุณค่ะ
และนี่คือสเก็ตข่าววันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รับชมจนจบนะครับ ผมนายชินวัฒน์ คุวันขอลาไปก่อน ครับ